สวัสดีค่ะพบกับข้าพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันเสาร์ที่ 25 พฤษภาคม 2567 ค่ะ วันนี้สภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นพันผือบางเรามาติดตามกันค่ะ จากภาพแรกนะคะภาพแผนที่อากาศผิวพื้นและตอนตี 1วันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่า มีตัวพายุดีเปรสชันนะคะปกคลุมอยู่บริเวณมหาสมุทรอินเดียนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะปกคลุมอยู่บริเวณชายฝั่งตะวันออกนะคะของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ต่อมานะคะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมในตอน 10:40 วันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเช้านี้ค่ะบริเวณภาคใต้นะคะโดยภาพรวมก็มีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ ส่วนภาพเรดาร์ชุมพรนะคะและตอน 10:45 นาทีวันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเช้านี้นะคะมีกลุ่มฝนกำลังอ่อนค่ะปกคลุมอยู่บริเวณชายฝั่งของประเทศเมียนมาตอนใต้นะคะก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณตอนใต้ของประเทศเมียนมานะคะจังหวัดระนองแล้วก็จังหวัดชุมพรได้นะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่ปกคลุมห่างฝั่งไปของจังหวัดประจวบแล้วก็ชุมพรนะคะแนวโน้มก็จะค่อยๆเคลื่อนออกห่างฝั่งไปค่ะ ส่วนภาพเรดาร์สถิงพระตอน 10:45 นาทีวันนี้เช่นเดียวกันนะคะ จะเห็นได้ว่าเช้านี้นะคะบริเวณภาคใต้ตอนล่างนะคะก็ยังตรวจไม่พบกลุ่มฝนค่ะ รายงานอุณหภูมิบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดหลักว่าค่ะวัดได้ 37.3 องศาเซลเซียสที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ค่ะวัดได้ 24.0 องศาเซลเซียสที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะ รายงานปริมาณฝนสถานีตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะตั้งแต่ 7 โมงเช้าหลักว่าจนถึง 7 โมงเช้าวันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าหลักว่าค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะก็ตรวจวัดฝนนะคะอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยได้บางสถานีค่ะแล้วก็สถานีที่วัดปริมาณฝนได้สูงสุดค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรวัดได้ 5.0 มิลลิเมตรค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะคะเนื่องจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางค่ะพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยนะคะทำให้วันนี้ค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกยังคงมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ในบางพื้นที่นะคะส่วนมากค่ะก็จะเป็นฝนนะคะตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงค่ำไปค่ะโดยภาพรวมของทางภาคนะการกระจายตัวของฝนก็อยู่ที่ประมาณ 30% ของพื้นที่นะคะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางด้านตั้งแต่ ชุมพรขึ้นไปนะคะแล้วก็ลักษณะของฝนในช่วงนี้ค่ะยังคงเป็นฝนฟ้าคะนองอยู่นะคะยังไงก็ตามค่ะขอให้พี่น้องประชาชนนะคะระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงกันด้วยค่ะ สำหรับคาดหมายอุณหภูมิค่ะอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ในช่วง 24 ถึง 27 องศาเซลเซียสแล้วก็อุณหภูมิสูงสุดค่ะคาดว่าจะอยู่ในช่วง 32 ถึง 37 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้นะคะลมที่พัดปกคลุมค่ะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งนะคะทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจสูงมากกว่า 2 เมตรได้นะคะยังก็ตามก็ขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงนะคะเดินเรือกันโดยความระมัดระวังแต่ว่าก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันด้วยค่ะ สำหรับคาดหมายสภาวะอากาศ7วันข้างหน้าบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะตั้งแต่วันที่ 25 จนถึง 31 พฤษภาคม 2567 นี้นะคะสำหรับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะตั้งแต่เพชรบุรีนะคะจนถึงสุราษฎร์ธานีในวันนี้ค่ะ 25 พฤษภาคมนะคะการกระจายตัวฝนจะได้ประมาณ 60% ของพื้นที่นะคะแล้วก็ตั้งแต่ตอนเช้าค่ะ26 เป็นต้นไปนะคะการกระจายตัวฝนจะลดลงเหลืออยู่ที่ประมาณ 40% ของพื้นที่ค่ะ แล้วก็บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมาจนถึงนราธิวาสนะคะในวันนี้ค่ะ 25 ไปจนถึงตอนเช้า 26 ค่ะการกระจายตัวฝนนะคะอยู่ที่ประมาณ 30% ของพื้นที่แล้วก็ตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะการกระจายตัวฝนจะเพิ่มขึ้นค่ะเป็น อยู่ที่ประมาณ 40% ของพื้นที่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันเสาร์ที่ 25 พฤษภาคม 2567 ก็จบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอได้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน